อ๋อเนี่ยครับผลงานตัวนี้เลย ลูกดอกยิงปลา8 มิลนะครับ เข้าหัวเลยนะครับโอ้โห คาที่ตัวนี้ โอเคครับผม มา อาจารย์เตรียมปืนด้วย ปลาขึ้นปลาขึ้น ว้าย มาปลาขึ้นปลาขอขึ้นมา ไปแล้วบ่เดี๋ยวใจเย็น พี่เมียมาม่วงเมียมาม่วงเมีย
เอาพี่
มุมไหน
เฮ้ยยี่แจนยี่แจนั่น
ไปแล้วบ่
บอยี่แจนั่น
เดี๋ยวนะไปแล้วบ่ มาดู ขึ้นบ่ ไปแล้วบ่
คุณ
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
คุณไกลๆ
โอ้
คุณ
ใช่นะ เอ้ย ถือว่าอะไร
โอ้ย
เอ้ยหัว เอ้ย โอ้หัวเลยวะ เนอ ของแท้ของแท้พี่น้อง <laughs> โอ้ยปลาสลิดยังถือปลาคอมันสิบ่ยังสิบ่ถือ ตัวใหญ่ปะ
โอ้
โอ้ ธรรมดาดีว่า
ทะลุเลยทะลุเลย
ฮะ สอดปุ๊ด
เออ
เอ้ยครับ ฝีมือพ่อใหญ่จ้อนอีกแล้วครับท่าน โอ้บ้านปลาสลิดเว้ย <laughs> โอ้ได้นะ เอ้ยวะ เบิ้ง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ของแท้ โอ้
โอ้
ได้โอ้ตัวได้นี่บ่
นี่แหละนี่แหละ
ยิงปลาได้ยิงลูกแปนมินได้ครับตัวนี้ ยั่วยั่วโอ้โห ดูเลือดครับสดๆนะครับนี่
ได้แล้วได้ปลาต้มแล้วมื้อนี้ งานน้ำไปกินต้มปลาน้ำมื้อนี้
งานการประเทศงานกินแต่ปลาเลยนะเดี๋ยวอันนี้ดู ฮะ ว่า นะครับผลงานครับผม โอเคโอเค ผ่าน